ตามที่กรมควบคุมมลพิษได้มีนโยบายให้มีการจัดการในรูปแบบของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมุ่งเน้นให้มีระบบการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนแบบครบวงจร ตั้งแต่เริ่มต้นของการเกิดขยะมูลฝอยจนถึงขั้นสุดท้าย และให้มีความสำคัญต่อการนำขยะมูลฝอยที่มีศักยภาพกลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด รวมทั้งลดปริมาณขยะมูลฝอยที่จะต้องนำกลับไปกำจัดให้เหลือน้อยที่สุด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้การจัดการขยะมูลฝอยเป็นวาระแห่งชาติ จึงเป็นที่มาของการดำเนินการโครงการเมืองสวยใสไร้มลพิษ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีสองเรื่องด้วยกันแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกัน ก็เป็นเรื่องของการชี้แจงนโยบายเรื่องการบริหารจัดการขยะมูลฝอยตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นการติดตามความก้าวหน้าโครงการเมืองสวยใสไร้มลพิษ ซึ่งก็เป็นเน้นเรื่องของการจัดการขยะชุมชนเช่นกัน ที่มาของเรื่องนี้เดี๋ยวก็คงจะได้มีการชี้แจงให้ท่านทราบนะครับ แล้วก็สืบเนื่องจากปัญหาเรื่องขยะชุมชนทั้งหลายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครเราเองนั้นนะครับ เรามีวิสัยทัศน์ห้าปีแรกบอกว่าจะต้องเป็นเมืองที่ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม แล้วก็พัฒนาการผลิตสู่มาตรฐานสากล แค่สองเรื่องนี้ก็ทำกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับ นั้นเรื่องฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ต้องฟื้นฟูก็ต้องมีเรื่องของน้ำน้ำเสียมลพิษทางน้ำนะครับ แล้วก็ขยะเรื่องของมลพิษทางอากาศ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องดำเนินการ เราตั้งเป้าไว้แล้วว่าเราจะฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะกราบเรียนว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ท่านก็จะได้รับฟังจากวิทยากรจากหลายๆแห่ง เรื่องนี้ก็มีประโยชน์มาก แล้วก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เพื่อนำไปสู่การที่จะมาคิดถึงระบบจัดการของเราเองว่าเราจะทำกันอย่างไรต่อไป